ขอเสนอเป็น พระเลี่ยมทองมั้งครับ รายการต่อไปนะครับ ขอเสนอเป็นพระเลี่ยมทอง นะครับ เลี่ยมทองแท้นะครับองค์นี้ เลี่ยมทองแท้ ชื่อรุ่นว่ารวยทันใจนะครับ เลี่ยมทองแท้นะครับ ชื่อรุ่นว่ารวยทันใจ ปี 2558 รวยทันใจปี 2558 เส้นนี้เป็นเลสหลุดจำนำนะครับ เส้นนี้เป็นเลสหลุดจำนำ ลงยาแดงนะครับมาดูด้านหน้ากันนะครับ จมูกก็ โอเคครับโด่งสวยชัดเจนนะครับลงยาแดงนะครับ ไม่มีแตกนะครับลงยาแดงไม่มีแตก ลงยาน้ำเงินข้างในนะครับ มีจีวรสกิด นิดเดียวครับ ลงยาจีวรสกิดนิดเดียวนะครับ มาดูด้านหลังครับ มาดูงานเลี่ยมครับ เป็นงานเลี่ยมปิดนะครับเลี่ยมปิดสี่ด้านนะครับถ้าเลี่ยมปิดแบบนี้นะฮะ โอกาสที่จะ เบี้ยวนะฮะกรอบเบี้ยวโอกาสที่กรอบจะหลุดนี่มีน้อยมากเลยนะครับ ลุยตรงมีโค้ดมีเลขชัดเจนนะครับ มีเลขตรงนี้นะครับ มีโค้ดตรงนี้นะครับชัดเจนนะครับ เลสเส้นนี้เป็นเลสแท้แน่นอนครับทางร้านเจ้ากูเก่า โลตัสอยุธยารับประกันครับ รับประกันเลสแท้นะครับทองแท้ นะครับ เป็นรวยทันใจนะฮะรุ่นรวยทันใจปี 2558 เส้นนี้นะครับทางร้านโจ้กรุงเก่านะครับ ขอเสนอราคาที่ 22,000 บาทครับเลทรวยทันใจ58นะครับ 22,000 บาทนะครับเลี่ยมทองแท้นะครับ เลี่ยมทองแท้นะครับ แต่เพชรนี่ ไม่แน่ใจนะครับว่าเป็นเพชรแท้หรือเปล่า นะฮะขอ ออกตัวว่าเป็นเพชร สังเคราะห์แล้วกันนะครับ อันนี้จะอาจจะเป็นเพชรแท้หรือไม่แท้นี่ไม่แน่ใจนะฮะเพราะยังไม่ได้เช็คนะครับแต่ขอออกตัวเป็นเพชรสังเคราะห์ก่อนแล้วกันนะครับ นะฮะเพชรสังเคราะห์ก็คือไม่ใช่เพชรแท้นะครับ รวยทันใจขนาด2 บาทนะครับ สายก็ ดูสายครับ สายก็ถือว่ายังสวยครับใช้งานมานิดหน่อยครับ ไม่ถือว่าใช้งานมันหนักนะครับสายก็ถือว่ายังสวยอยู่นะครับ มาดูด้านนี้ครับ สายก็ถือว่ายังสวยอยู่นะครับ ยังสวยงามนะครับ มาดูด้านนี้ครับสวยงามนะครับเลดรวยทันใจนะครับ เลี่ยมทองนะครับ เลี่ยมทองแท้นะครับ เนื้อเงินลงยาแดง ขนาด2บาทนะครับทางร้านโจ้กรุงเก่าขอเสนอราคาที่ 22,000 บาทครับ รับประกันเลทแท้นะครับรับประกันทองแท้นะครับ แต่เพชรนี่ขอออกตัวเป็นเพชรสังเคราะห์ก่อนนะครับเพราะว่าทางร้านยังไม่ได้เช็ค นะครับ รวยทันใจนะครับชื่อดีนะครับรวยทันใจ สภาพสวยนะครับใช้งานมาบ้างบางๆนะครับไม่ถือว่าใช้งานมาหนักนะครับ ราคา 22,000 บาทนะครับ ผ่านไปนะครับสำหรับเลทรวยทันใจ